ดราม่าเดือด ปูมัณฑนา โพสต์รัวฟาดเจ้าพ่อสื่อ แซะเมียนงเมียน้อย พ่วงนิทานสัตว์ ควาย เฮีย ยังคงต้องติดตามกันต่อสำหรับประเด็นร้อนของนักแสดงรุ่นใหญ่ปูมัณฑนา ที่ออกมาโพสต์เดือดต่อเนื่องแบบรัวๆ ฟาดไม่ยั้งใส่เจ้าพ่อสื่อดัง พร้อมพ่วงประเด็นเมียน้อยเมียหลวงเข้ามาเกี่ยว จนโซเชียลลุกเป็นไฟ เรื่องเริ่มจากหลังพิธีกรดังหนุ่มกรรชัย เล่านิทานสัตว์กลางรายการ มีทั้งควายและเฮีย ปรากฏว่าล่าสุดสาวปูก็ออกมาฟาดกลับชุดใหญ่ ด้วยการโพสต์รัวๆหลายข้อความ ซึ่งแต่ละโพสต์ก็มีทั้งควายและเฮียโผล่เต็มไปหมด โดยโพสต์แรกปูมัณฑนาเขียนว่า นิทานจากแม่ปู การละครั้งหนึ่ง มีรายการเฮียรายการหนึ่ง เอาเรื่องของเหยื่อไปเล่าหากิน กับสัตว์ทุกตัวฟัง แต่กลับไม่มีใครฟัง ยกเว้นควาย จบค่ะ พร้อมทั้งประกาศด้วยว่า แม่ปูนัดเหยื่อจากรายการดัง แจ้งความกองปราบหลายฐานความผิดเร็วๆนี้ โปรดติดตามนะคะ จากนั้นก็ยังไม่หยุดโพสต์ต่ออีกว่า เมีย สี่สิบเก้า เบรกผัวหน่อยนะคะ โทรกระหน่ำเลย เห็นแล้วสมเพชค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าแหม่มโพธิ์ดำ อีซ้อกับท่านเป่าคือใคร กล้ารับโฆษณาด้วย มีเฮียโปรโมทเพจให้ด้วย เดี๋ยวแม่ปูมีเฉลยค่ะ สายแจ้ง เมีย สี่สิบเก้า น้ำตาท่วมบ้าน หยุมหัวผัวเจ้าพ่อแล้วค่ะ วายวายวานคนนั้นคนนี้ให้ด่า อาเหียหน้าตัวเมียสุดๆ ยังมีอีกโพสต์ที่เจ้าตัวประกาศความ strong ว่า เป็นผู้หญิงที่ strong มากค่ะ เวลามีอะไรไม่เห็นต้องไปหยิบยืมมือเพจขี้ข้าหรือสื่อที่ไหนก็โพสต์อยู่ในพื้นที่ของตัวเองเผอิญมีเฮียบางตัวเห็นแล้วทนไม่ได้ ทั้งทั้งที่ก็ไม่ได้หมายถึงตัวมัน ดิ้นเหมือนโดนน้ำร้อนสาด มันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้จริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ยโดนเฮียรุม พร้อมแฉแรงใส่วงการว่า เอาเหยื่อมาออกรายการ จบรายการก็ไปฟ้องเหยื่อ มีแต่รายการเหียพิธีกรควายเท่านั้นที่ทำกัน เราจะปล่อยให้มีรายการแบบนี้หรือคะ ผู้เสียหายหลังไมค์ค่ะ เจ้าตัวยังแท็กด้วย แฮชแท็กนิทานเรื่องไอ้หน้าตัวเมีย พร้อมจวกไม่ไหวหน้า สังเกตดีๆนะคะ ใครที่ฉลาดกว่ามัน หรือรู้ทันเกมมัน มันไม่กล้าเอาเขามาออก หรือมีบางคนเขาเก่งไหวพริบดี ตอบโต้มัน เขาก็จะได้ออกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละค่ะ มันก็เก่งแค่เรื่องชาวบ้าน ความรู้รอบตัวอะไรมันไม่มี จัดได้ว่าโง่ ถ้าเรื่องวิชาการไม่งั้นมันไม่ไปอิจฉาอีกช่อง ข่าวอะไรที่มันได้ก็ได้จากเพจขี้ข้ามันส่งมาให้ แฮชแท็กมีปมตั้งแต่เด็กยันแก ไม่จบเพียงเท่านี้ ปูยังทิ้งหมัดเด็ดเรื่องครอบครัวว่า อุ้ย ลูกภรรยาเบอร์สองตลกจัง เก่งแต่เรื่องสร้างข่าวเท็จ แต่เรื่องมันเป็นลูกเมียน้อยของแท้แร่ และยังแซะต่อถึงธุรกิจว่า เฮียบางตัวไปจิ้มหน้าให้หมอทำหน้า ตัวมันเป็นคนบอกเอง ไม่มีตัวไหนจะทำให้ลบริ้วรอย กระชับได้ นอกจากหมอ ผ่านมาไม่นาน ตัวมันก็ออกผลิตภัณฑ์เซรั่มลบริ้วรอย กระชับหน้า อ้าวเฮ้ย หลอกลวงผู้บริโภคอย่างไม่พอ จะไปหาความจริงจากมันยังไงก่อน แค่ประชาชนมันยังโกหกได้หน้าด้านด้านๆงานนี้เรียกได้ว่า ปูมัณฑนาฟาดไม่เผื่อพื้นที่หายใจ และใช้คำพูดตรงๆแบบไม่กลัวชน จนดราม่านี้ถูกจับตาอย่างหนักว่าบทสรุปจะไปจบที่กองปราบศาลหรือว่าจะมีโพสต์รัวๆชุดใหม่มาเติมเชื้อไฟอีก